สวัสดีครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่การ unbox สินค้าเป็นสวิตช์ตัวช่วยเปิดปิดประตูอัตโนมัติรูปแบบสัมผัส อีกตัวหนึ่งของทาง Hammer ที่จะมา unbox กันในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับผมภายในกล่องนี้มีอะไรกันบ้างนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็เอาสินค้าทั้งหมดออกมาแล้วนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าจะมีตัวสวิตช์นะครับผม2อัน ตัวสวิตช์2อันที่ให้มาด้วยนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะหน้าตาของสวิตช์แบบสัมผัสนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ตรงนี้จะกดได้นะครับผม แล้วก็จะมี 3M ให้มาด้วยนะครับผม 3M สำหรับติดนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็เช่นกันนะครับผมก็จะเป็นกับตัวเมื่อกี้เลย ก็คือทางร้านนะครับผมจะให้ไปทั้งหมด2งานติดทั้งด้านในและด้านนอกนะครับผมหน้าตาก็จะเหมือนกัน กดได้เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้นะฮะ แล้วก็มี 3M มาให้เหมือนกันด้วยนะครับ ถัดมาตัว receive นี่ก็คือเอาไว้เชื่อมต่อเข้ากับตัวชุด controller นะครับผมก็คือตัวสวิตช์เนี่ยเป็นตัวช่วยเปิดปิดประตูอัตโนมัติเท่านั้นนะครับผมเอาไว้แบบควบคุมในการเปิดปิดให้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมแต่ก่อนเนี่ยที่ประตูมันเปิดปิดด้วยระบบเซ็นเซอร์นะที่แบบเดินผ่านแล้วก็เปิดเดินผ่านแล้วก็เปิดนะครับผมตัวสวิตช์ตัวนี้ก็จะมาควบคุมในการเปิดปิดประตูอัตโนมัตินะครับผมโดยวิธีการก็คือการแตะหรือการกดเบาๆนะครับผมก็สามารถเปิดประตูอัตโนมัติได้แล้วนะครับผม แล้วก็สวิตช์ตัวนี้นะครับผมข้างหลังก็จะมีที่ใส่แบตเตอรี่ด้วยนะครับผมวิธีการใส่แบตเตอรี่นะครับผมก็คือไขเอาไขควงเนี่ยไขตรงนี้ออกนะครับผมแล้วก็งัดฝามันออกนะครับผมแล้วก็ใส่ถ่านลงไปนะครับผมก็คือใส่ถ่านได้ตรงนี้เลย นะครับผมก็ทั้งสองอันเลยนะก็จะเหมือนกันตัว receive นะครับผมก็คือตัวนี้เอาไปเชื่อมต่อเข้ากับตัวชุด controller นะครับผม แล้วก็จะมีคู่มือให้มาด้วยนะครับผม คู่มือในการติดตั้งนะฮะว่าอธิบายสินค้าคืออะไรนะครับผมก็จะแนบมาด้วยนะครับผม โอเคจบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ unbox สินค้านะครับผมที่ตัวช่วยเปิดปิดประตูวัดแบบสัมผัส ถ้าใครสนใจนะครับผมสินค้าประเภทนี้นะครับผมสามารถซื้อได้ทาง Shopee และ Lazada เลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Hammer กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ